ไปพร้อมกันเลยนะครับออมสินกับธ.ก.ส.ออมสิน เช่นเคยนะครับนะเหมือนเดิม สีหางนะดูตัวเน้นก็เลขท้ายเลข3ตัว ออมสินคือ3นะครับ30 31 38เน้น30และ38เนาะต่อไป จะไปเร็วนะ แคปนะครับจะจดนะบางคนว่าจดไม่ทัน แคปหน้าจอหรือแชร์ไว้ก็ดูก็ได้ ต่อไปธ.ก.ส.นะครับออกเร็วนะครับธ.ก.ส.ออกก่อนนะ ประมาณ9 โมง 10 โมง 10 โมงเศษๆก็ออกแล้วนะ เป็น0นะครับ เน้น0 5 0 9 0 4 0 5 0 7 0 9บวกลบคูณหารบวก1ลบ1นะเป็น4หางตัวนี้คือ05และ09นะครับ อย่าเพลินนะครับ พวกนี้มันจะดีอย่าง คนไม่ใส่ใจ แต่เข้าดีนะครับไม่ใส่ใจราคาดี เรียกไม่ลดเรียกไม่อั้น นะครับ ไว้ออกกรเลขเด็ดเนี่ยนะคือของอาจารย์นะครับ ทีนี้อาจารย์มันยังมีออกกรเลขเด็ดปลอมนะครับสังเกตนะ ถ้าคนต่ำกว่า 27,000 28,000ไม่ใช่ของอาจารย์ของเขาอยู่ <laughs> ยังไม่ถึง 1,700-800 นี่ไม่ใช่นะครับ อย่างกรกาฬสินธุ์อาจารย์เคยหนีที่เอารูปตัวเองไปลงนะเขาก็ไปปลอมนะจุดติดตามอยู่ 2,000 อันนั้นก็ไม่ใช่เนี่ยที่อาจารย์พยายามเปลี่ยนชื่อนี้ นะ แต่ จะไปเปลี่ยนเพจคนดวงเฮงอยู่ทำเรื่องเปลี่ยนนะพยายามติดตามเพจนั้นไว้นิดหนึ่งนะครับแต่จะไม่ลงอะไร สักระยะมันถึงจะเปลี่ยนได้ง่ายนะ เพจคนดวงเฮง64ก็เปิดเมื่อปี64นะนะครับในปีนี้ปี65แล้ว เปิดนะงวดแรกเป็นที่17นั่นแหละน่าจะเป็น95 17 มกราคมออก95มา17 มกราปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันยังออก59เลย มันเหมือนของเดิมนะครับนะทุกคน พิมพ์ตามไทยนะครับ ไทยนะครับไทยเดี๋ยวจะให้ดูชุดรวย เอา รวยนี่ก็คือคัดกรองแล้วนะครับนะคือเอาชุดงบน้อยนี่แหละ แต่ไปตัดเล่นเอาเนาะ ถ้าชุดบนล่างนั้นมันอาจารย์ให้ไปน่าจะเป็น6หาง ทุกชุดมันจะสัมผัสกันนะ ทุกคนนะพิมพ์ตำไทย ยกที่5ยกสุดท้ายนะครับนะจะได้เห็น จุดรวยนะครับ หรือหลุดแล้ว ตอนนี้คนสุดท้ายอยู่ที่ คุณดารณีช้าเนาะ ช้านิดหนึ่งนะครับช่วยกันพิมพ์นิดหนึ่ง ไม่ค่อยขึ้น สวัสดีครับคุณนรินทิศนะครับ จะแดงกำลังพึ่งเข้ามาเนาะ ตำไทยนะครับ ก่อนถึงตำไทยเนี่ยที่อาจารย์ค้างไว้ ทะเบียนรถ แต่ว่าจะหายากเดี๋ยวขอปกปิดหลักไว้นะเอาให้เดี๋ยวถ่ายไว้เฉพาะตัวเลขสี่หลังตัวหลังเนาะ แต่น่าจะอั้นนะครับอั้นทุกงวดนะเป็นเลขมงคลนะลองดูเนาะ อันนี้ทะเบียนรถของอาจารย์นะครับ ตัวใหม่ เลขมงคล นะครับ87กับ89หรือ97สับกันอยู่ประมาณนี้ งวดเมื่อกี้นะครับทะเบียน คันหนึ่งมัน307มันออก308นะครับแต่30ก็ได้นะลองดู ตัวนี้นะครับ เผื่อให้โชค นะครับ ลองดูเนาะ lottery ว่าหา ค่อนข้างแพงนะครับค่อนข้างแพงมาก ทุกงวดเลย รัฐบาลไทยนะครับนะตามนี้ เน้น ตัวเน้นๆนะครับ นะครับสามหาง ถ้าเล่นงบน้อยก็เล่นตามนี้เลยครับ94 95 97ถามว่าชอบคือ นี้นะครับ นะ เป็นเลขที่ถูกโฉลกนะครับ เกิดได้เกิดเพราะ9559นะเลขที่ขยันในรอบปี เนี่ย9559นี่94 95เนี่ย ภายในสามหางเนี่ยนะครับทุกๆปี จับเงินแสนตลอดนะครับ โดยเฉพาะ9559นี่ ตามนี้นะครับ เห็นแล้วเนาะ หลักร้อยจันเน้น2กับ5ประมาณนั้นนะครับ สำหรับคนงบน้อย ตัด ย่อมาให้แล้วนะครับจากชุด2ตัวตัดรวมนะครับมาเป็นชุดรวยนะลองดู นะครับ งบน้อยประหยัดก็เล่นไปตามนั้น เห็นหมดแล้วเนาะ ใครมาไม่ทันก็แชร์ไว้ดูนะครับ แล้วค่อย กอดูทีหลังนะครับกดที่ รูปของอาจารย์แล้วก็มันจะขึ้น คอมเมนต์แล้วก็ปัดออกไปทางขวามือจะมีสกอร์อยู่ข้างล่างแล้วก็เลื่อนนะครับแล้วก็เลื่อนมา แล้วค่อยดูนะครับประมาณนี้ นะ